บางครั้งนะคุณผู้ชมค่ะเวลาก่อนที่เราจะนอนเนาะต้องทั้งล้างทั้งเช็ดทั้งขัดทั้งบำรุงโน่นอู้มันหลายขั้นตอนนะ
หลายขั้นตอน
บางครั้งก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนที่สามารถที่จะดูแลผิวหน้าของคุณนะคะ ให้กระจ่างใสดูเด็กเป็นธรรมชาตินะคะ
น่าสนใจแล้วใครยังไงว่ามา
ขอต้อนรับนะคะ คุณแคนดี้ชนาภาค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวั
ะ
สวัสดีพี่ๆค่ะ
สดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะว่าปัญหานะคะในเรื่องของการดูแลผิวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ
จ้ะ
โดยเฉพาะอย่างอาชีพพี่ๆก็คือพิธีกรใช่ไหมคะ
จ้ะ
ในการที่เรากลับบ้านไปเนี่ยกว่าเราจะนอนได้เนี่ยก็คือต้องดูแลหน้าหลากหลายขั้นตอนเหมือนกัน
ถูก
อืม
ค่ะ
บางทีเราไม่ไหวแล้วอะเราอยากนอนแล้วอะ
เสียเวลา อืม
ค่ะ
ง่วงจะตายแล้วเนาะอยากจะแต่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไง
ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องล้างต้องเช็ดต้องทำทุกอย่าง
แต่ว่าแคนดี้วันนี้เห็นบอกว่ามีเคล็ดลับดีๆใช่ไหมหนึ่งขั้นตอนจบปึ้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวบตึง
ใช่ค่ะแค่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้นนะคะก็คือจะสามารถดูแลได้ถึง4ปัญหาด้วยกันนะคะเพราะว่าปัญหาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่แต่งหน้านะคะหรือว่าคนที่ต้องออกไปเจอแสงแดดแสงไฟใช่ไหมคะเราก็จะเจอ4ปัญหาหลักๆด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวที่ไม่เรียบเนียนเพราะว่าการ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ที่เราเจอเครื่องสำอางมากๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแห้งแล้วก็ไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมออย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
รวมไปถึงผิวที่เราโดนแสงแดดแสงไฟก็จะทำให้ผิวคล้ำไม่
ค่ะ
อืม
ขาวใส ค่ะ
อืม
อืม
แล้วกระแสความนิยมในปัจจุบันนี้เนี่ยความขาวใสเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยแบบ
มาแรงเหลือเกิน
อยากได้ค่ะรวมไปถึงนะคะริ้วรอยเมื่ออายุของเราเพิ่มมากขึ้นจริงๆแล้วไม่ต้องถึงหลัก30นะคะสำหรับแคนดี้เองเนี่ยแค่20กว่าๆเนี่ยพอเราทำงานมากๆเนี่ยริ้วรอยของเราเนี่ยก็คือจะเพิ่มมากขึ้น
อือหือ อืมซึ่งไม่ได้เราไม่ต้องการ
อืม
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เทรนด์กำลังมา
ทำไมคะ
ค่ะ
อะไรอะคะ
V shape V shape
V shape V shape
อ๋อหน้าเรียวอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสไตล์เกาหลีนั่นเองเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาต้องหน้าเรียวไว้ก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เขาโบกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะ
อุ้ย
ใช่แล้ว
แต่ของเราไม่ต้องอ่ะ
ก็เราไม่ต้องไงโอ
<laughs> ค่ะ
เออ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยแคนดี้ต้องบอกว่าแคนดี้เนี่ยเป็นคนหน้ากลมนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเรามีเป็นคนมีแก้มใช่ไหมคะเพราะ
้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยกว่าจะได้มานี่แบบยากมากแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ไปทำศัลยกรรมเนี่ยหนูก็ทำหน้าอกดีกว่าค่ะคือแบบถ้าเกิดจะทำทั้งทีเนี่ยขอแบบว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามั่นใจไปเลยดีกว่าทีเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลตรงนี้ค่ะพี่ๆคะเราถือว่าเนี่ยกว่าจะกลับบ้านไปเนี่ยกว่าจะได้นอนเนี่ยทาครีมอันนึงประมาณ20นาที
อืม <laughs> ตายแล้ว เออ เออเออเออ อืม
อืม
กว่าจะซึมเข้าไปขั้นตอนที่2ก็อีก20นาที
อืม
พอดีก่อนค่ะแคนดี้ไม่ต้องถึงขั้นตอนที่3หรือ4แคนดี้หลับแล้วนะ
อืมถูกต้อง
อืม
ค่ะ
จริง
แต่ว่าสำหรับเรื่องราวที่เคล็ดลับที่วันนี้แคนดี้จะมาแนะนำเนี่ยคือยังไงอะเราไม่ต้องล้างหน้าหรอหรือล้างหน้าปุ๊บบำรุงเลยหรือยังไง
เออหรือยังไงแล้วมันจะช่วยเราได้หมดเลยในหนึ่งเดียวได้ไงทำหน้าเล็กได้ด้วยขาวกระจ่าง
ค่ะ
เออ
เนียนอุ้ย
คือทั้งหมดนะคะที่แคนดี้จะบอกพี่ๆเนี่ยก็คือว่าทั้ง 4 ขั้นตอนที่แคนดี้พูดมาเนี่ยจะรวบรวมไว้เพียงแค่หนึ่งเดียว ก็คือไนรันนั่นเองค่ะ
หืม ไนรัน
ไนรันไนรันคือ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะจะเป็นกล่องตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็คือว่าจากทั้ง 4 ขวดทั้งหมดเนี่ยที่แคนดี้พูดมาเนี่ย
เนี่ยเหรอที่แบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย
หมายถึงว่านี่คือตัวแทนว่าสี่แบบสี่ตัวอันนี้
ใช่ค่ะ
อย่างข้างหน้าเนี่ยหน้าเรียบหน้าขาวลดริ้วรอยอะไรกันเนี่ย
หน้าเล็กเออเออ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขาวใสนะคะริ้วรอยนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง V shape ที่ทุกคนต้องการเนี่ยก็คือไนรันนะคะ กล่องเดียวจบเลยค่ะพี่ๆคะ
ไหนเขาดูซิมันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะก็คือ
นี่เหรอนี่คือหลอดมันข้างในปะ
ไม่ใช่คุณพี่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อุ้ยตาย
ไฮโซแบบนี้ค่ะ
โอ้ไฮโซ
ก็คือถ้าเกิดสังเกต
อ๋อมีสองขวดเลย
ใช่ค่ะ ก็คือว่ากล่องนี้นะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะเพราะว่าในตรงนี้เนี่ยสารสกัดนะคะ
อือฮึ
พี่ๆรู้ไหมคะว่ามาจากเกี่ยวกับปลาทะเลน้ำลึกคือฉลาม
หา
ฮะ
ใช่ค่ะ เป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของปลาฉลาม ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆ เพราะว่าหูฉลามเนี่ยพี่ยังแพงเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกอ่อนของปลาฉลามนะคะเขาก็คือจะแบบเหมือนกับเข้าไปค้นหาก่อน
อ่า
ว่าใบหน้าของเราเนี่ยมีปัญหาตรงไหน อันนี้หมายถึงครั้งแรกนะคะไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะ
อ่าอ่าอ่า
นี่อะไรกระดูกฉลามเหรอ
สามารถ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าสามารถจะดูแลผิวได้เลย แต่ว่าเขาจะต้องเข้าไปศึกษาก่อนว่าผิวหน้าของเรามีปัญหาตรงไหน อย่างเช่นแคนดี้เนี่ยจะเป็นคนมีปัญหาเรื่องกระ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเข้าไปศึกษาเลยเสร็จปั๊บพอครั้งต่อไปเนี่ยครั้งที่
เออ
2 ครั้งที่3เนี่ยเขาก็จะเจอละว่าหน้าของเราเนี่ยมีปัญหาตรงไหนก็คือจะไปเกี่ยวกับทำ
อือฮึ ฟื้นฟูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะให้แก้ปัญหาอย่างถูกจุด
แก้ปัญหาให้ถูกอ่า
เพราะว่า
อืม
อ่าอ่าอ่า
ในเรื่องของความฉลาดของสรรพคุณสินค้าเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ยังมีอีกทั้ง 3 ตัวนะคะ พี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาหร่ายทะเลน้ำลึก
ค่ะ
อืม
พี่ๆเคยได้ยินในเรื่องของสาหร่ายทะเลน้ำลึกไหมคะ
ทำไมคะว่ามันมีสรรพคุณยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะในส่วนตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยสามารถฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้เติมเต็มแล้วก็ขาวใส แต่ว่าสาหร่ายทะเลน้ำลึกที่เรานำมาใช้เนี่ยนะคะพี่ๆจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อืม อื
อ๋อค่ะ
ม
ก็คือว่าจะไม่ได้แบบว่าขึ้นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าในสีน้ำตาลเนี่ยจะเกิดแค่1ปีเนี่ยก็คือ1ครั้ง
หืม
และในตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ
ที่ทางไนรันเนี่ยมีอยู่ที่เดียวซึ่งเป็นสายพันธุ์พิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
มี
ไอ
ว่า
เฉพาะทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้นนะ
สาหร่ายเนี่ยเหรอ อ๋
ใช่ค่ะ
จ๊ะจะมาหาแถวอ่าวไทยไม่มีนะ
อ
ค่ะก็เหมือน
คะเออ
เออ
กับว่าตามน่านน้ำใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีหลากหลายแบรนด์ดังๆ ก็มีเหมือนกัน แต่เขาจะแบ่งเป็นอาณาเขตนะคะอย่างเช่นของแบรนด์นี้
อืมอืม อ่า
สัมปทานเนี่ยเหรอ
คล้ายๆกันนะคะแต่ว่า
เหมือนลิขสิทธิ์คนนี้ได้แถบนี้ไปคนนี้ได้แถบนี้ไป
ใช่ค่ะคือของไนล่าเนี่ยเราก็จะมีเป็นอาณาเขตหนึ่งเลยของเราก็คือคนอื่นเนี่ยห้ามลุกล้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสาหร่ายทะเลน้ำลึกสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะมีแบบจำกัดพิเศษมากๆเลยค่ะ
อ๋อ อืมแล้วยังมีอะไรอีกเอ่ย
อืมอ่า
ค่ะก็คือจะมีนะคะเป็นเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟค่ะพี่ๆคะแต่ว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยจะเป็นสีเขียว
อือฮึ หืม
ฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเอาไปคั่วอย่างเงี้ยเหรอหรืออะไร
ค่ะก็คือเมล็ดกาแฟที่เราทานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดกาแฟยิ่งแก่ยิ่งดีก็คือสีดำนั่นเองแต่ว่าของเราเนี่ยเมล็ดกาแฟสีเขียวเนี่ยคือจะเป็นเมล็ดกาแฟอ่อน
อืม
อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยก็เหมือนกับว่าเปรียบเสมือนกับความขาวใสความอ่อนวัยก็คือเป็นช่วงอายุในการอ่อนก็เหมือนกับถ้าเกิดเราทำก็คือจะหน้าเด็กนั่นเอง
ม
อ๋อค่ะอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องราวของแบบหน้าเรียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นาโนคาเฟอีนอันเนี้ย
คือช่วยให้กระชับอย่างนี้ให้หน้าแบบ
ใช่ค่ะ
เออ
เรียวขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วนี่แหละอีกอย่างหนึ่ง ป้องกันไงแสงแดดอะ
ค่ะ
ทำไงให้หน้าขาวอ่ะ
หน้าไม่หน้าขาวอะ
มีอะไรอ่ะ
ก็คือจริงๆในตัวนี้นะคะเราจะมีวิตามินซีเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าพี่ๆรู้จักวิตามินซีทั่วไปที่สามารถป้องกันแสงแดดได้แต่ตรงนี้สามารถป้องกันได้ถึง60องศา
อืม
หึ
ฮะแปลว่าอะไร60องศา
ก็คือว่าปกติมันอาจจะองศาเดียวจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจจะมาแค่ตรงนี้แต่ถ้าเกิด60องศาเนี่ยไม่ว่าแดดจะมาทางไหนอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็คือจะสามารถป้องกันได้เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยการที่เราทาครีมกันแดดที่มี
อ๋อ
SPF สูงๆเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถป้องกันได้ถึงแบบขั้น 100% หรือว่า 90% ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมโอ้โหเรียกได้ว่าครบทุกปัญหานะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่กวนใจสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเองก็ตาม
อืม
ค่ะ
นะคะ
ไม่แต่บอกมีเพชรเพิร์ดเดือมาตั้งอยู่เนี่ย
อ๋อใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอีกหนึ่งตัวแคนดี้อันนี้ลืมบอกไปเลยเพราะว่าในเรื่องของเพชรเนี่ยนะคะพี่ๆอันนี้เป็นเพชรที่เหมือนที่เราเอามาทำเป็นเครื่องประดับเนี่ยนะคะเขาก็จะสกัดออกมา
หึ
เป็นผงเล็กๆอย่างเงี้ยเห
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รอเป็นเหมือนคริสตัลเล็กๆของเพชร
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นออกมาในลักษณะของคล้ายๆเซรั่ม
อ๋อ
เนี่ยค่ะพี่นุ้ยลองดูสิคะแล้วจะเห็นแบบว่าถ้าเกิดเวลาที่แสงไฟส่องมานะคะก็คือจะเป็นประกาย
อ๋อ
แล้วเราต้องใช้ยังไงจ๊ะวันอันนี้มันเป็น
นี่นะนี่นะอ่ะ
day cream night cream เซรั่มนี่ใช้ได้แค่ไหนยังไง
นี่
คือจริงๆจะบอกว่าเป็นตัวเดียวจบเลยนะคะเพราะว่าเหมือนแคนดี้เองอย่างเงี้ยปกติแล้วเนี่ยจะใช้แค่1ครั้งก่อนนอนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากดูแลหน้าเป็นพิเศษเนี่ยก็คือทาวันละ2ครั้งก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ เช้าเย็น
อ๋อ
ค่ะ
พี่เอสดูแล้วเนี่ยเหมือนแบบเป็น shimmer ไง
ขอจับหน่อยดิ
ค่ะ
ประกายประกาย
เราจะรู้สึกเย็นๆ
เอาเป็นแบบเพชร
ของ
ไหมคะพี่นุ้ย
ใช่ไหม
เออแต่ครีมก็แบบว่าดูแบบว่าเออชุ่มชื้น
อ๋อ ชุ่มชื้นนะ
ค่ะ
นะ
ชุ่มชื้นนะ
และที่สำคัญก็คือจะซึมซับเร็วอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติครีมที่เกิดประมาณว่าเขาบอกนะคะครีมที่มีคุณสมบัติดีนะคะคุณผู้ชม 10วินาทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไม่ซึมลงไปเนี่ยแสดงว่าครีมตรงนั้นคือใช้ไม่ได้ผล
อืม อ
อ๋อค่ะ
ืมจริงจริงจริง
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการเลือกครีมนั่นเองค่ะ
โอ้โหเอาล่ะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองแต่วันนี้เรามีทางเลือกใหม่แล้วที่
อืม
ค่ะ
สามารถดูแล ใบหน้าของคุณนะคะได้เรียกว่า หนึ่งขั้นตอนเท่านั้นเอง
ไม่สมมติครีมหนึ่งบอกทำให้ขาวได้อ่ะ1,000
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หน้าเล็กอีก1,000อ่ะ
เออ
ค่ะ
รวมกันก็4,000แล้วนะ
นะ
ใช่ค่ะอันนี้เฉพาะแบบ value set นะอันเล็กๆแต่ว่านี้ไนรันแคนดี้ขอแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะราคาเพียง
อ่า
1,990 บาทเท่านั้น
อ๋อ
อ
ค่ะ
ได้2ขวดที่อยู่ข้างในเมื่อกี้เลย1,900
ืม
ใช่ค่ะก็คือเป็นเหมือนซื้อ1แถม1นั่นเองนะคะก็คือ
โอ้โห
1,990 แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะพี่ๆก็คือว่าเราจะแถมเป็นโฟมดีท็อกซ์ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ฮะคือเรียกได้ว่าการจะบำรุงกันอย่างล้ำลึกเนี่ยนะก็ต้องเริ่มต้นมาจากใบหน้าที่สะอาดก่อน
อ๋อ ใช่ต้องทำความสะอาดนี่ใช่ไหมเอ่ยนี่ไง detoxifying facial foam นะอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการที่เราแต่งหน้าใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าสิ่งสกปรกหรือว่าอนุมูลต่างๆเนี่ยก็คือจะสะสมไว้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของครีมที่ดีท็อกเนี่ยก็จะสามารถทำให้สิ่งอุดตันเนี่ยข้างในเนี่ยออกมาได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอ้โหซึ่งเดิมนี่ราคาก็อยู่ที่ 4,900 บาทนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ย
ก็ลดเยอะนะ
โอ้เหลือ
1,900 นะ
อันนี้ต้องบอกว่าลดกว่า
1,990
50% สำหรับรายการนี้เท่านั้นนะ
โอ้
โอ้เยี่ยมจังเลยแล้ว
คะ
ใจป้ำ
ค่ะ
แถมอีก
มาก
ค่ะ
แถมดีท็อกซ์โฟมอีก
เออไม่แต่ก็แค่เท่าไหร่นะมีกำหนดไหมจ๊ะว่ากี่สาย
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือสำหรับ35 สายเท่านั้นนะคะ
อ๋
โอ้โ
โทรมาที่
อ
ห
1779 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ นะหรือ 02 220 3000
3,000โทรกันไปได้นะคะจะได้มีหน้าใสหน้าเนียนเรียบไม่มีสิวอุ้ยสารพัด
ค่ะ
ดูแล้วดูดีในขั้นตอนเดียวด้วย
ประโยชน์เนาะ
ใช่ค่ะ
เออไม่เหนื่อยเนาะเดี๋ยวนี้ชีวิตเร่งรีบ
ซึ่งจากปกติเนี่ยราคาทั้งหมดเนี่ยประมาณรวมๆกันแล้วก็คือ 5,000 กว่าบาทแต่ว่าสำหรับรายการนี้เท่านั้นก็คือ
ค่ะ
1,990 บาทค่ะ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรไปเลยนะคะสำหรับเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะเอาล่ะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเรามากที่มาบอกการดูแลผิวหน้าอย่างง่ายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ลากันไปพร้อมแขกรับเชิญเลยนะคะกลับมาติดตามได้ใหม่วันนี้ต้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ